เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์อนาคตของเกม Overwatch นะผมกับปัญหาต่างๆนะที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้นะผมซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก็อย่างแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงปัญหาของเกม Overwatch ตอนนี้กันก่อนนะฮะก็จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะฮะว่าอนาคตและทิศทางของเกม Overwatch เนี่ยจะเป็นยังไง ก็เริ่มจากหัวข้อแรกนะผมเกี่ยวกับโหมด พี วี อี นะผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้ข่าวเรื่องที่โหมด พี วี อี เนี่ยประกาศยกเลิกการพัฒนานะผมทำให้เกม Overwatch สอง ในตอนนี้เนี่ยจะเน้นเนื้อหาไปที่โหมด พี วี พี นะครับผมเป็นหลัก ซึ่งในส่วนของโหมด พี วี อี เนี่ยคือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าจะกลายเป็นโหมดเนื้อเรื่องตามอีเวนต์ในแต่ละซีซั่นนะผมคล้ายๆกับของ Overwatch หนึ่งนะที่ผู้เล่นเก่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเคยเล่นกันนะผมก็น่าผิดหวังจริงๆนะสำหรับโหมด พี วี อี Overwatch สองนะผมแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่นะผมในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะมองในแง่ดีนะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงปัญหาที่ Overwatch สอง เนี่ยจะเจอไม่ต่างจาก Overwatch หนึ่ง เลย ก็เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของระบบ Matchmaking นะผมหรือระบบการจับคู่นี่แหละนะซึ่งเป็นปัญหาที่อยู่กับเกม Overwatch เนี่ยมานานมากๆนะผมตั้งแต่ภาคแรกนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาห้องที่นานนะผมผู้เล่นที่ skill play ไม่ตรงกับ rank หรือว่ารวมถึงการจับคู่แมตช์ที่ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะฮะคือตามที่ผมเข้าใจนะผมคือ rank ของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะถูกแบ่งนะผมตาม rank ของตัวเองนะว่าสูงต่ำต่างกันแค่ไหนนะแต่ว่าสำหรับเกม Overwatch เนี่ยนอกจากจะแบ่งตาม rank ของผู้เล่นแล้วนะยังมีเรื่องของตำแหน่ง role นะผมที่ผู้เล่นเนี่ยต้องเลือกเล่นด้วยนะผมในโหมดหลัก มันจะยิ่งทำให้การหาห้องเนี่ยนานขึ้นไปอีก เพราะว่าต้องแบ่งตำแหน่งออกไปอีกนะผมแล้วก็ไหนจะมีการแยกโหมด rank แบบล็อก role กับไม่ล็อก role อีกนะผมเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยกระจัดกระจายแยกกันไปนะฮะผมซึ่งต่างจากช่วงที่เกม Overwatch เนี่ยเปิดแรกๆนะที่ไม่มีแม้กระทั่งระบบ role lock นะผมหรือว่าการแยกโหมด rank อย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีโหมด rank อยู่แค่อันเดียวเท่านั้นนะผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะไปกระจุกอยู่ในนั้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่น rank อยู่ช่วง master นะครับผมไปถึงช่วง Grand Master เนี่ยผมกดหาห้องแค่ สาม วิเท่านั้น ซึ่งมันเร็วมากๆนะผมสำหรับตอนนั้นคือเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะกดปุ๊บได้เล่นปั๊บแต่ว่าพอมีระบบ role lock หรือว่าการแยกโหมด rank ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้การหาห้องเนี่ยนานขึ้นนะผมซึ่งปัญหานี้เนี่ยกำลังจะกลับมาอีกครั้งนะผมใน Overwatch สองนะซึ่งในซีซั่นล่าสุดเนี่ยซีซั่นสี่นะผมถ้าหากว่าใครสังเกตกันเนี่ยห้องมันจะเริ่มหานานขึ้นแล้วนะผมแล้วผมคาดว่าซีซั่นหน้าเนี่ยจะหนักกว่านี้อีกนะผมคือผู้เล่นที่ rank สูงตอนนี้เนี่ยคือเริ่มมีปัญหาในการหาห้องที่นานผิดปกติ อาจจะเป็นเพราะว่า rank ของผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยคือเริ่มจะตกลงมากันแล้วนะครับผมหรือไม่ก็ผู้เล่นเนี่ยมีจำนวนน้อยลง เพราะว่าซีซั่นสี่เนี่ยคือ rank มันขึ้นยากกว่าซีซั่นก่อนๆนะครับผมคือจะไม่มีการแจก rank เหมือนซีซั่นก่อนหน้านี้ เพื่อลดปัญหา rank เฟ้อนะครับผมมันก็จะเริ่มหาห้องนานขึ้นเหมือนโอเวอร์หนึ่งนั่นเองนะส่วนตัวผมมองว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ rank ของผู้เล่น คือไอ้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาแหละนะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากเท่าไหร่ในความคิดผมนะแต่ว่าเป็นที่ระบบแยกผู้เล่นหลายกลุ่มมากเกินไปมากกว่านะผมตามที่พูดไปก่อนหน้านี้นะไหนจะเรื่องตำแหน่งที่เล่น แล้วก็ไหนจะ rank ตาม role นั้นๆอีกรวมถึงโหมด rank ที่มีแยกล็อกกับไม่ล็อกด้วยนะมันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมด นะครับผมอันนี้ก็เป็นปัญหาเดิมๆนะของที่ผู้เล่นเจอกันมาตลอดนะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเลย ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาบั๊กหรือว่าปัญหาเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะผมหลังอัปเดต patch ก็สำหรับปัญหานี้เนี่ยคือมีมาตั้งแต่ Overwatch หนึ่ง แล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักเหมือน Overwatch สอง นะเท่าที่ผมจำได้ ซึ่งผู้เล่นจะต้องเจอปัญหานี้ซ้ำๆทุกครั้งที่อัพ patch นะไม่ว่าจะเป็น patch เล็กหรือ patch ใหญ่ก็ตามนะมันจะมีปัญหาเซิร์ฟเน่านะผม map bug หรือไม่ก็ตัวละครบั๊กจนต้องเอาออกจากเกมชั่วคราวอะไรอย่างนี้ ซึ่งใน Overwatch หนึ่ง เนี่ยมันดูเหมือนมีปัญหานี้น้อยกว่านะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันพัฒนามา หกถึงเจ็ด ปีแล้วเนาะมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าพอมาใน Overwatch สอง เนี่ยเหมือนมานับหนึ่งใหม่นะผมทำใหม่หมดเกือบทุกอย่าง ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทีมงานเนี่ยคิดอะไรกันอยู่ซีซั่นหน้าเนี่ยรอดูกันได้เลยนะครับว่าจะมีบั๊กอะไรมาให้ผู้เล่นปวดหัวกันอีก อันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกที่แก้ไม่ได้นะผมได้แต่ทำใจรอ ซึ่งซีซั่นหน้ารอดูกันได้เลย ก็ปัญหาอย่างสุดท้ายนะที่ส่งต่อมาจากภาคหนึ่งถึงภาคสองนะนั่นก็คือเรื่อง gameplay ที่เข้าใจยากนั่นเอง ก็เรื่องนี้เนี่ยคือเป็นปัญหากับผู้เล่นหลายคนมาตั้งแต่ Overwatch หนึ่ง ยัน Overwatch สอง เลยนะ ซึ่งผมแน่ใจนะครับผมถึงภาคสองเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นมาเป็น ห้า วี ห้า เพื่อทำให้ gameplay เนี่ยมันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมหรือว่าเล่นง่ายขึ้นเป็นมิตรต่อผู้เล่นใหม่มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าพอมา ห้า วี ห้า แล้วเนี่ยผลที่ได้มามันก็ไม่ได้ต่างจาก หก วี หก เท่าไหร่นะในความรู้สึกของผม ผู้เล่นใหม่ๆหลายคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งมาก่อนด้วยซ้ำนะครับผมที่ผมได้รู้จักแล้วก็ได้คุยด้วยได้ถามเขาดูนะครับผมบางคนก็ยังบอกว่า Overwatch สอง เนี่ยมันเล่นยากนะครับผมมันเข้าใจยากคือต้องใช้ความเข้าใจพอสมควรเลยถึงจะเล่นได้เกม Overwatch เนี่ยมันเป็นเกมยิงก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันมีแท้งมี support แยกไปอีกนะคือมันก็ไม่เหมือนเกมยิงอื่นๆที่เน้นยิงจริงๆนะไม่ได้แบบมีแท้งมายืนรับ damage หรือ support ยืน heal ข้างหลังอะไรเต็มไปหมดนะฮะก็เข้าใจได้นะผมสำหรับเกม Overwatch เนี่ยคือมันไม่เหมือนเกม เอฟ พี เอส ปกติ ก็ถ้าให้เปรียบเทียบในอย่างเกม Valorant นะครับผมถึงจะมีการใช้ skill อะไรพวกนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าเกม Valorant นะผมเป็นเกมยิงอย่างชัดเจนนะผมคือทุกคนเนี่ยคือมีปืนเหมือนกันหมดปัจจัยหลักๆของเกมเนี่ยคือแค่ฆ่านะผมทุกคนในทีมเนี่ยสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ มันเลยทำให้เกม Valorant เนี่ยเข้าใจได้ง่ายกว่าอะไรอย่างนี้นะผมเลยโดยส่วนตัวผมก็มองว่าการปรับจาก หก วี หก เป็น ห้า วี ห้า มันก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อต่างๆนะครับผมเป็นปัญหาที่มีอยู่แล้วในภาคแรกนะครับผมแล้วพอมาภาคสองเนี่ยก็ยังเจอปัญหาเดิมๆอยู่อีก ก็ผมขอสรุปพูดคุยท้ายคลิปแล้วกันนะผมก็สรุปจากปัญหาทั้งหมดที่ผมพูดมานะผมคือสำหรับผมเนี่ยเกม Overwatch ในตอนนี้เนี่ยคือขาลงสุดๆนะผมคือสภาพเกมตอนนี้เนี่ยใกล้กับคำว่าเกมตายมากกว่าภาคหนึ่งอีกนะตอนที่ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยสักนิด ซึ่งภาคสองตอนนี้เนี่ยคืออาการหนักมากนะผมล่อแร่มากนะหนักกว่าภาคหนึ่งตอนไม่มีคอนเทนต์ก็สำหรับผมแล้วเนี่ยคือ Overwatch สอง ถ้าเทียบกับ Overwatch หนึ่ง แล้วเนี่ยคือไม่มีอะไรดีกว่า Overwatch หนึ่ง เลยนะในในสายตาผมนะคือมันมีที่น่าสนใจคือแค่ตรงเนื้อเรื่องในภาคสองนะครับผมที่มันดูน่าสนใจกว่าภาคหนึ่งเพราะว่าภาคสองเนี่ยคือเล่าเรื่องในเหตุการณ์ณปัจจุบัน นะครับผมคือมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินหน้าได้สักทีนะครับผมจากภาคแรกเนี่ยคือผ่านมา หกเจ็ด ปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องแบบย้อนหลังซะส่วนใหญ่นะเหมือนเป็น flashback อะไรพวกนี้นะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบนะ <laughs> คือผมชอบการเล่าเรื่องของภาคแรกนะผมคือมันอาจจะดูช้าไปหน่อยวนอยู่กับที่นะผมวน loop อยู่กับอดีตอะไรอย่างนี้ความรู้สึกผมเนี่ยมันทำให้ตัวละครต่างๆในเกมเนี่ยมีคือมีความลึกลับนะผมมีความน่าสนใจน่าค้นหาสำหรับผมนะเรื่อง gameplay Overwatch สองนะผมคือผมพูดตรงๆเลยนะจากเล่นเกมนี้มา หกเจ็ด ปีนะผมจนภาคสองมาเนี่ยคือ gameplay Overwatch สองเนี่ยคือชวนง่วงมากบวกกับหาห้องนานเนี่ยแล้วต้องมานั่งเล่น gameplay ที่มันชวนง่วงอย่างเงี้ยมันทำให้ผมรู้สึกเบื่อนะครับผมในบางครั้งนะจนแบบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนานๆจะเข้ามาเล่นทีนะผมซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมรู้จักในเกมหรือว่าเพื่อนเนี่ยที่เคยเล่นด้วยกันมานะครับผมส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยคือเลิกเล่นกันไปหลายคนมากเพราะว่า gameplay มันเปลี่ยนนะครับบางคนก็คือไม่ชอบก็เลิกเล่นไปเลยหรือบางคนก็นานๆทีเข้ามาเล่นบ้างก็สำหรับส่วนตัวนะครับผมที่เห็นข่าวว่าทีมงานเนี่ยเลิกเน้นพัฒนา พี วี อี แล้วนะครับผมแล้วกลับไปเน้น พี วี พี เหมือนภาคแรกส่วนตัวผมก็ไม่ได้ว้าวอะไรนะก็รู้สึกผิดหวังนะครับผมก็เฉยๆส่วนตัวผมรู้สึกเฉยๆนะครับผมเพราะว่าจุดเด่นของ พี วี พี ใน Overwatch ภาคแรกเนี่ยคือรูปแบบการเล่นที่เป็น หก วี หก นะครับผมสองแท้งสอง sup สอง ดี พี เอส แล้วก็มี stun ซี ซี ต่างๆมันก็เลยทำให้เกมมันดูมีอะไรมากกว่าณตอนนี้นะปัจจุบันนะฮะส่วนตัวผมมองว่า หก วี หก กับ stun เนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียหลักๆของ Overwatch หนึ่งนะ Overwatch หนึ่ง ในสายตาผมเนี่ยข้อเสียใหญ่ๆเลยเนี่ยคือมีอยู่ สอง อย่างสำหรับผมอย่างแรกเนี่ยคือเรื่องการปรับ balance ฮีโร่นะครับผมหรือว่าการคุม meta หรือ comp ต่างๆที่มัน โอ พี อันนี้คือความยากหรือปัญหาของภาคแรกเลยแต่ว่าใน Overwatch สองเนี่ยคือไม่มีปัญหาเรื่อง meta OP แน่นอนเพราะว่าเอาแท้งออกไปหนึ่งตัวแล้วก็เอา stun ส่วนใหญ่ออกไปแล้วนะครับผมเราเลยได้ gameplay ที่น่าเบื่อมาแทนส่วนอย่างที่สองเนี่ยคือเรื่องหาห้องนานที่เป็นปัญหาโลกแตกจากภาคแรกก็ท้ายสุดนี้เนี่ยแต่เราต้องมาดูทิศทางหรือ roadmap ใหม่ก่อนซึ่งทีมงานเนี่ยเขาประกาศเอาไว้นะครับผมว่าในซีซั่นหกเนี่ยจะเป็นซีซั่นแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับผมซึ่งเราก็ต้องไปรอดูกันนะว่าไอ้ทิศทางใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมันจะทำให้ Overwatch สองเนี่ยน่าตื่นเต้นขึ้นไหมนะฮะซึ่งเราต้องรออีก ห้าถึงหก เดือนข้างหน้านะก็ประมาณปลายปีนู่นเลยนะครับผมซีซั่นหกนู่นนะฮะก็รอซีซั่นหกเข้าก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปพูดคุยอนาคตของเกมนี้กันอีกทีนะครับผมว่าจะปังหรือจะพังแค่ไหนก็สำหรับผมเนี่ยก็ยังคงเล่นเกมนี้ต่อไปนะจนกว่า Overwatch เนี่ยจะไม่รอดแล้วจริงๆนะผมคงจะเปลี่ยนเกมหลักของตัวเองเนี่ยไปเล่นเกมอื่น <laughs> นะครับผมก็เรามารอดูอนาคตของเกมนี้ไปพร้อมกันนะครับผมก็คือหมดแล้วนะครับผมกับเกมนี้คือถ้าเกิดบั้นปลายท้ายสุดเนี่ยเกม Overwatch เนี่ยไม่รอดจริงๆเนี่ยผมคงต้องย้ายไปเล่น Valorant แล้วล่ะดูทรงนะก็อย่าให้ถึงวันนั้นเลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปของผมอยากให้กำลังใจกันก็กดไลค์กันได้นะครับผมหรือถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปก็กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ